ก
วันศุกร์พ่อเรียกเนาะวันศุกร์พ่อเรียก ลงทะเลเหรอคะโหพ่อหนูจะเดินไปลงทะเลค่ะ
โอ้โห
จะไปลงทะเลค่ะหนูชอบ
วันศุกร์
ชอบค่ะ
ยิ้มหน่อย
ชอบค่ะ ยิ้มหวานหน่อยลูก ยิ้มหวานหน่อยลูก อ่ะหนูเดินไปตรงนู้นสิเดินไปลงทะเลสิเดินไปสิไปเดินไปดู โอ้ยไงน้ำมาแล้วโอ้โห
เดี๋ยวเปียกนะเดินออกมา คลื่นแรงแล้ว
ชอบเหรอคะไม่มีขยงเท้าเลยนะคะ คุณวันศุกร์
เป็นไงคะ
หนูไม่ขยงเท้าเลยเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โหหนูเดินเล่นริมชายหาดค่ะ
เป็นไงคะ อ๋อเฮ้ยหมวก
อุ้ย เจ็บพี่น้อย อืมวันศุกร์เอ้ย
เดี๋ยวก็แห้ง ฆ่าเชื้อ มีแต่ทรายต้องไปล้าง
อะไรคะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ